การทำปากกาควงด้วยตนเองนั้นเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของการควงปากกา แล้วก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบมาก แต่เชื่อว่ามือใหม่หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลบ้างถ้าจะต้องทำปากกาควงด้วยตนเอง เพราะในช่วงแรกนั้นอาจจะรู้สึกว่ามันทำยาก มีอุปกรณ์ทำไม่พร้อม หรือกังวลว่าถ้าทำผิดพลาดแล้วมันจะควงไม่ได้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับผม วันนี้ผมมีปากกาควง 7 รุ่นมาแนะนำกัน ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมคัดมาเน้นๆเลยว่า เป็นรุ่นที่วัตถุดิบหาง่าย แล้วก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษเลยครับผม จะใช้อย่างมากก็แค่กรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็เทปใสเท่านั้นเองครับผม ที่สำคัญเลยก็คือทั้ง 7 รุ่นนี้เนี่ยการันตีว่าสามารถใช้ฝึกได้จริงตั้งแต่มือใหม่ครับ และใครที่สนใจทำรุ่นไหนเนี่ย ผมได้แปะลิงก์วิธีทำไว้ที่คำอธิบายของวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วครับผม สนใจรุ่นไหนก็ไปกดดูกันได้เลยครับ รุ่นแรกสุดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่พื้นฐานสุดๆเลยนะครับ ก็คือตราม้า DC นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยข้อดีสุดๆเลยก็คือเป็นรุ่นที่อุปกรณ์หาได้ง่ายมาก แล้วก็ราคาถูกมากๆครับผม ถ้าหากใครหาดีๆเนี่ยรุ่นนี้สามารถทำได้ในราคาไม่ถึง 50 บาทเลยครับผม หรือเผลอๆเนี่ยคุ้ยของในบ้านตัวเองก็เจออุปกรณ์ทำครบ กลายเป็นว่ามีปากกาควงใช้กันฟรีๆไปเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Comssa นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆก็คล้ายกับตราม้า DC มาก แค่เป็นในเวอร์ชันของเกาหลีนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เป็นปากกาที่หาได้ง่ายในประเทศเกาหลีนั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็สามารถใช้ได้ดีพอๆกันเช่นกันครับผม หรือถ้าใครรู้สึกว่าเบาเกินไปหน่อย รุ่นนี้ก็ยังสามารถนำไปปรับแต่งเพิ่มเติมจนกลายเป็น Metal Comssa ด้วยการใช้หัว HGG เพิ่มเข้าไปที่ปลายทั้งสองด้านได้เช่นกันครับผม หรือจะปรับแต่งไปอีกขั้นหนึ่งจนกลายเป็น RYO Cheat Comssa ก็ได้เช่นกันครับ ซึ่ง RYO Cheat Comssa เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่สามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับ เนื่องจากมีแรงเหวี่ยงเพียงพอในการทำท่ายากๆหลายท่าเลย ต่อมาก็เป็น GLRC ครับผม รุ่นนี้อาจจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทำเยอะสักหน่อย แต่วัตถุดิบนั้นสามารถหาได้ในร้านเครื่องเขียนไม่ยากเลยครับ แล้วก็แน่นอนว่าตามคอนเซ็ปต์ก็คือสามารถทำได้ง่ายเช่นกัน จุดเด่นของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ตัวด้ามใสทำให้เราสามารถหา insert หรือก็คือกระดาษลวดลายต่างๆ ใส่เข้าไปได้เองตามใจชอบครับผมทำให้รุ่นนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้เยอะมาก แล้วก็มาถึงหนึ่งในปากกาควงรุ่นอมตะตลอดกาลก็คือ Dr.KT นั่นเองครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมาตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อนแล้ว และทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีคนใช้งานมากที่สุดครับ แต่ถ้าหากใครที่อยากจะใช้รุ่นนี้อาจจะต้องระวังไว้สักหน่อย เนื่องจากหัวปากกาของดร. Grip นั้นค่อนข้างแหลมทีเดียว ถ้าทำร่วงโดนเท้าเนี่ยขอบอกว่าเจ็บไม่น้อยเลยครับผม แต่แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน จึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้ฝึกได้จริง แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนเช่นกันครับ และรุ่นสุดท้ายที่จะแนะนำกันวันนี้ก็คือ BusterCYL ที่คิดค้นโดย Spinner Peem แชมป์โลกควงปากกาชาวไทยนั่นเองครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นที่แนะนำมาก่อนหน้านี้แล้ว จะเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบท่าประเภท Power Trick อย่างเช่น Continuous Bust Palm Spin นินจาหายตัว หรือท่าอื่นๆเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่สามารถใช้งานได้ดีครับผม อันนี้ก็เป็นปากกาควงทั้งหมด 7 รุ่นที่อยากจะแนะนำให้หลายๆคนได้ลองทำกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับใครที่ยังไม่เคยลองทำปากกาควงด้วยตนเองครับผม เนื่องจากเป็นรุ่นที่ทำได้ไม่ยาก และก็สามารถใช้ฝึกได้จริง หรือถ้าหากใครที่ฝึกควงปากกามาสักพักแล้ว และมีรุ่นที่อยากจะแนะนำคนอื่นๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับผม จะได้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ